อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับสุดยอดรถถังหลักนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากบริษัทเรมินทัลประเทศเยอรมันนะครับ รถถังหลักรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อเรียกว่า Panther KF ห้าสิบเอ็ด Main Battle Tank นะครับ ผลิตโดยบริษัท เรมินทัลเยอรมันนั่นเอง โดยหลังจากที่มีการเปิดตัวเนี่ยนะครับเป็นวิดีโอเนี่ยก็ได้เป็นที่ฮือฮาในหลายประเทศนะครับในวงการอาวุธยุทโธปกรณ์ เนื่องจากเราจะเห็นเลยว่ารูปทรงของรถถังเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวนะครับ มีความแหลมคม สามารถลดแรงต้านจากอากาศ แล้วก็สามารถทำความเร็วได้ในการเคลื่อนที่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ออกแบบมาตามหลักแอโรไดนามิกนะครับ จะเห็นได้เลยว่าบริเวณลำตัวรถถังและด้านหน้าเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับ ช่วยในการตัดอากาศเข้าไปนะฮะ รถถัง Panther KF ห้าสิบเอ็ด เนี่ยมาพร้อมกับอาวุธหลักนะครับ รุ่นใหม่นะฮะอานุภาพแรงสูงขนาด หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับ มาพร้อมกับระบบค้นหาเป้าหมายด้วยระบบเซ็นเซอร์รูปแบบใหม่นะครับ โดยจุดเด่นของ Panther KF ห้าสิบเอ็ด ที่มีจุดเด่นเหนือกว่ารถถังรุ่นอื่นๆ อีกหลายๆรุ่นณเวลานี้เนี่ยก็คือมีโอกาสในการทำลายเป้าหมายได้ในระยะไกลนะครับ ได้มากกว่ารถถังรุ่นก่อนๆนะครับ ที่นิยมใช้อาวุธขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรอ่าสามารถมีโอกาสในการทำลายเป้าหมายในระยะที่ไกลกว่าเนี่ยได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือข้อดีของ KF ห้าสิบเอ็ด ที่มาพร้อมกับอาวุธหลักขนาด หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรนั่นเอง ที่สำคัญเนี่ยยังรองรับระบบบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัตินะครับ โดยมีอาวุธรองเนี่ยเป็นปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่สำคัญเนี่ยทางบริษัทเรมินทันเนี่ยยังบอกว่าระบบรถถังเนี่ยยังรองรับระบบประมวลผลในการวางแผนด้วย เอ ไอ ในอนาคตอีกด้วยนะครับ นอกจากอาวุธหลักที่มีอานุภาพแรงสูงแล้วเนี่ยเรามาดูในส่วนของระบบการป้องกันตัวกันบ้างนะครับ ระบบการป้องกันตัวเนี่ยหรือว่า System Protection เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ชั้นนะครับ โดยเกราะชั้นแรกเนี่ยจะเป็นการป้องกันนะครับแรงระเบิดจากจรวดนะครับมิสไซล์หรือแม้แต่กระสุนที่ยิงออกมาจากรถถังชนิดอื่นๆนะครับ เมื่อปะทะกับชั้นแรกปุ๊บเนี่ยจะเป็นการลดแรงระเบิดได้ในส่วนหนึ่งนะครับ ชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นการลดแรงระเบิดจากชั้นแรกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนชั้นที่สามเนี่ยจะเป็นชั้นที่หยุดเศษหรือสะเก็ดระเบิดนะครับ และหยุดแรงระเบิดนะครับที่เกิดจากชั้นแรกและชั้นที่สองนะฮะนี่คือจุดเด่นของเรมินทันนะครับมาพร้อมกับเกราะแบบสามชั้นเลยทีเดียว ที่สำคัญเนี่ยใช้ผู้ปฏิบัติงานเพียงแค่สามนายนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของรถถังตัวใหม่นะของเยอรมัน ซึ่งผมคิดว่าหลังจากที่เปิดตัวแล้วเนี่ยน่าจะมีหลายประเทศเนี่ยสนใจนะครับ แค่เอาจริงๆเนี่ยแค่มาแค่เปิดตัวพร้อมกับปืนหลัก หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรแล้วก็ยิงมีโอกาสยิงได้ระยะไกลกว่าปืน หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าก็เป็นจุดจุดขายหลักแล้วแหละ โอเคครับ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ